ค่ะวันนี้จะพามาดู ผัก แปลงผักของโรงเรียนกันนะคะ นี่ป้าย
เป็น ป้ายเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา
เดี๋ยว
ไปค่ะ ไปดูแปลงผักของโรงเรียนกันค่ะ ไปจ้ะ หนูดีพาไปชมหน่อยค่ะ
ไม่ได้ใส่
ค่ะ
ของโรงเรียนจะเป็นพื้นที่ยกสูงนะคะ
มาพูดดังๆมาค่ะ
ของโรงเรียนเป็นที่ ยกสูง
เป็นพื้นที่ยกสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะมีแปลงอะไรบ้างคะ
มี มะเขือเทศนะเอ้ยมะเขือเฉยๆนะคะ
มะเขือ มีมะเขือนะคะ ที่ปลูกใน แปลงยกสูงนะคะ มีมะเขือ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
มี
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งนะคะ
พาไปดูหน่อยค่ะ
การยกสูงไม่ได้ทำให้ปวดเอวนะคะ แถมเก็บง่ายมากด้วยค่ะ ไม่ต้อง ก้ม
อ๋อ งั้นมาดูทางนี้ค่ะ อันนี้เป็นแปลงอะไรคะ พาไปชมหน่อยค่ะ
เป็นผัก
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งเหมือนกันนะคะ
กับผักกาดนะคะ
มันชื้นมากเลย
เดินไปค่ะ แชะ แปลงผักกวางตุ้งนะคะ ของ นักเรียนนะคะ แล้วก็ผักกาดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกล้าแล้วก็เอาไป ลงแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือน อะไรคะ
ทางโรงเรียนไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ผักปลอดสารนะคะ นี่จะเป็นกล้าเนาะ กล้าผักกาดขาว ค่ะ ตามเด็กหญิงหนูดีไปชมกันค่ะ อันนี้จะเป็นผักคะน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นคะน้าค่ะ เป็นการปลูกผักในพื้นที่ยกสูงนะคะ ยกแปลงขึ้นสูงเนาะ นี่เป็นผักคะน้า
ไม่เก็บคลิปก่อนคลิปก่อน
แล้วก็นี่เป็นผัก กาดขาวนะคะ ผักกาดเนาะ กาดหิน อะไรคะ
คลิปก่อนคลิปก่อน ไม่พูดชื่อ
ไปค่ะ เอาไปทางนี้ค่ะ ยังไงฝาก ฝากก่อนเลยฝาก
ฝากกด ไลค์ คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ ก็คือแบบทางโรงเรียนเขาไม่ได้ ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ก็จะมีเท่านี้เจ้าถิ่นเนาะ เจ้าถิ่นมา ขโมยกินใบเนาะ ค่ะทุกคน จะเป็นคะน้า